เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ 7เว่ยอันฉีตื่นแต่เช้า เพื่อพบว่าบัดนี้ด้านนอกเต็มไปด้วยหิมะปกคลุมพื้นถนน เดิมทีต่อให้เมื่อวานไม่เกิดเรื่องขึ้น ก็เกรงว่าวันนี้นางคงไม่สามารถไปขายของได้อยู่ดี หิมะสูงเช่นนี้กลายเป็นอุปสรรคในการเดินทางเข้าเมือง ดังนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะพักผ่อนและคิดถึงการใช้ชีวิตหลังจากนี้ เมื่อมองกลับเข้าไปในห้อง สิ่งที่นางเห็นคือร่างที่ขดเป็นก้อนกลมของบุตรชายและเจ้าแมวขาว บัดนี้ที่นอนของเขาพัฒนาเป็นตะกร้าสานขนาดเล็ก ที่วางทับด้วยผ้าห่มนุ่มที่แสนอุ่น ดวงตาของเว่ยอันฉีเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ใช่ว่านางไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวลุกขึ้นไปดื่มน้ำตอนดึก และพบว่าที่นอนของเสี่ยวไปว่างเปล่า นางไม่ได้ห่วงว่าเขาจะหลงทาง เพราะเขาเป็นเทพ นอกจากฉลาดแล้วยังมีพลังอำนาจ แต่เสี่ยวไปไม่ได้กลับมา จนกระทั่งใกล้เช้าถึงกลับมาด้วยท่าทางอ่อนแรง และล้มตัวลงนอน โดยไม่รู้ว่ามีใครบางคนคอยมองอยู่ หญิงสาวไม่รู้ว่าเขาออกไปด้านนอก เพื่อจัดการปัญหาแบบใด แต่เมื่อเขาอ่อนเพลียเช่นนี้ก็ควรได้พักผ่อน ทันทีที่ลู่หมิงตื่นขึ้น เขาจึงถูกห้ามไม่ให้ปลุกเสี่ยวไป จนกว่าอีกฝ่ายจะตื่นเอง ฤดูหนาวปีนี้พวกเขามีชีวิตที่สุขสบายมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา เสื้อกันหนาวตัวใหม่ถูกสวมบนร่างของเด็กชาย เขามิใช่เด็กชายที่ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับดูเหมือนลูกหมูที่ขาวไปทั้งตัว ยามสวมเสื้อผ้า ตัวของเขาก็กลมเหมือนผลพุทราสุก อาหารเช้าของพวกเขาเป็นโจ๊กใส่นมและมันหวาน ซึ่งให้พลังงานสูง ยังมีอีกส่วนที่เหลือไว้ให้เสี่ยวไป วันนี้พวกเขาออกไปไหนไม่ได้ สองแม่ลูกจึงนั่งอยู่ในบ้าน ช่วยกันทำความสะอาดกับดักที่เก็บกลับมาจากเชิงเขา ต้นยามอู เจ้าแมวขาวตัวนั้นถึงได้ตื่นขึ้นมา คงไม่เหมาะที่จะให้เขากินโจ๊กที่เย็นชืด เว่ยอันฉีจึงทำน้ำแกงใส่เนื้อให้เขา เพื่อฟื้นฟูอาการเหนื่อยล้าแทน เสี่ยวไปก้มลงซดอย่างหิวกระหายโดยไม่พูดอะไร จนกระทั่งไม่มีน้ำแกงเหลือจึงได้หยุด ท้องของเขาป่องจนห้อยลงมาเมื่อลุกขึ้นเดิน ลู่หมิงอดไม่ได้ เขายื่นมือเข้าไปขย้ำพุงป่องๆด้วยความรู้สึกหมั่นเคี้ยว แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ขัดขืน เขารู้สึกเหมือนหน้าท้องที่ตึงแน่นกำลังถูกนวดเบาๆมากกว่า ต่อจากนี้จะเอาอย่างไร ไปหูอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วสองแม่ลูกจะจัดการอย่างไร ความจริงตอนนี้เรื่องที่ขายในตลาดควรได้รับการแก้ไขแล้ว ถ้าพวกเขากลับไปเช่าที่อีกครั้ง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คงไม่มีใครกล้ากลั่นแกล้งพวกเขาอีก เพราะเพียงชั่วข้ามคืน ทั้งสองฝ่ายที่ร่วมมือกันกลั่นแกล้งเว่ยอันฉีก็ถูกเล่นงานจนหมดสภาพ คนหนึ่งอาจหมดสิ้นหน้าที่การงานและติดคุก ส่วนอีกคู่ก็หมดโอกาสที่จะขายสินค้า พวกเขาถูกจดจำในฐานะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายชานมไข่มุกมีขี้นกไปตลอดชีวิต ข้าเองก็คิดเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เว่ยอันฉีเอ่ย ข้าคงไม่กลับไปขายที่ตลาดอีก ตอนนี้คงมีร้านชานมไข่มุกเลียนแบบมากมาย และเสี่ยงเกินไปที่จะเปิดร้านหลังจากที่หายไปหลายวัน หรืออาจเป็นเดือนเพราะพายุหิมะ ต่อให้นางกลับไปขายชานมไข่มุกที่ตลาดอีกครั้ง ก็ยังมีเรื่องที่ต้องคิด นั่นคือการเดินทาง อย่างวันนี้ที่หิมะตกหนัก ทำให้ไม่สามารถเดินทางเข้าเมืองด้วยรถม้าได้ หรือถ้าฝนตกหนักก็กลายเป็นอุปสรรคใหญ่ได้เช่นกัน ดังนั้นหากจะทำการค้า นางก็ต้องเริ่มคิดถึงการย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง และการมีร้านถาวร ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าร้านชานมไข่มุกจะขายดีแค่ไหน เพราะเงินทุนที่จะใช้ตั้งร้านก็ไม่ใช่น้อยๆ ไปหูเหมือนจะมองทะลุเข้าไปในความคิดของนาง เขามองหญิงสาวด้วยท่าทางเกียจคร้าน และพูดถึงปัญหาที่หญิงสาวไม่อาจแก้ไขได้ เมืองนี้เล็กเกินไป อีกไม่นานจะมีร้านชานมไข่มุกมากมายเกิดขึ้น แล้วแย่งชิงตำแหน่งของเจ้า ทางที่ดีพวกเราควรหาที่ใหม่ ข้าจะมอบเห็ดหลินจือให้เจ้าสักดอก จะได้มีเงินไปตั้งร้านค้าที่เหมาะสม ดวงตาของเว่ยอันฉีฉายแสงแห่งความประหลาดใจ ยังมีเห็ดหลินจือด้วยหรือ ครั้งก่อนที่ขึ้นเขา ข้าได้กลิ่นไม่รุนแรงนัก และไม่อาจรับประกันได้ว่ามันจะใหญ่โตสักแค่ไหน แม้จะเป็นเห็ดหลินจือที่ดอกเล็กที่สุด แต่ก็ยังขายได้ในราคาสูง เขาไม่มั่นใจ เพราะกลิ่นของมันจางเกินไป แต่ก็ควรค่าแก่การลองไปดูสักครั้ง ท่านแม่ เราจะย้ายบ้านหรือ แม้จะยังเด็ก แต่ลู่หมิงก็ฉลาดมาก เขาเข้าใจบทสนทนาของมารดากับเสี่ยวไปอย่างรวดเร็ว คำว่าหาที่ใหม่ไม่ได้หมายถึงแค่หาที่ขาย แต่อาจหมายถึงเมืองใหม่ด้วย เว่ยอันฉีวางมือลงบนศีรษะของบุตรชาย แล้วถามเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนอย่างยิ่ง ลูกคิดอย่างไร ถ้าเราจะมีบ้านหลังใหม่ แม่แค่หวังว่าเราจะมีเงินมากขึ้น จนสามารถส่งให้ลูกได้เรียนในสำนักศึกษาที่ดีที่สุด ผู้เป็นมารดาคาดหวังว่านางจะนำพาชีวิตของบุตรชายไปในทางที่ดี ตอนนี้นางเริ่มคิดถึงเรื่องย้ายไปเมืองหลวง อย่างที่ไปหูเคยกล่าวถึงแล้ว แต่เมืองหลวงเป็นสถานที่ที่นางไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่รู้ว่าที่นั่นจะเป็นอย่างไร จะมีการแข่งขันสูงมากแค่ไหน และสุดท้ายพวกนางจะสามารถเอาตัวรอดในสถานที่แห่งนั้นได้หรือไม่ นางไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ทว่าที่นั่นจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน สำนักศึกษาที่ดีที่สุดในแคว้นต้องอยู่ที่นั่น นางเคยได้ยินลู่เหอกล่าวว่า เมืองหลวงเต็มไปด้วยผู้คนและความมีชีวิตชีวา น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถกลับมาพานางกับบุตรชายไปที่นั่นได้ เขากล่าวว่าครอบครัวของเขาอยู่ที่เมืองหลวง แต่สกุลลู่มีมากมาย นางไม่รู้ว่าใครเป็นญาติของสามี พวกเขาไม่ได้รับรู้การมีตัวตนของนางกับบุตรชาย อีกทั้งนางกับเขาแต่งงานกันไม่นานก่อนเขาจะจากไป ไม่มีเวลาจะส่งข่าวให้ทางบ้านของเขาทราบด้วยซ้ำ เดิมทีหญิงสาวกังวลเรื่องเงิน แต่ถ้าพวกนางได้เห็ดหลินจือจริงๆ ปัญหานี้ก็คงหมดไป นางมองบุตรชายที่กอดอกด้วยสีหน้าครุ่นคิด ราวกับผู้ใหญ่ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ครึ่งเดือนมานี้แก้มของเขาป่องขึ้นเล็กน้อย แล้วที่นี่เล่าท่านแม่ เราจะทิ้งบ้านหลังนี้ไปเลยหรือขอรับ คำถามของเขาทำให้นางยิ้ม ไม่หรอก บ้านหลังนี้เราก็ยังเก็บเอาไว้ ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องกลับมาเยี่ยมท่านตาท่านยายที่นี่ นางไม่มีวันทิ้งบ้านหลังนี้ไป ไม่มีวันทอดทิ้งหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะบิดามารดาของนางอยู่ที่นี่ ความรักและความทรงจำของนางก็อยู่ที่นี่ แต่พวกนางต้องมองหาโอกาสใหม่อีกครั้งเช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินว่าพวกเขาจะกลับมา สีหน้าของลู่หมิงก็ผ่อนคลาย แม้ว่าที่นี่จะยากลำบาก และอาจมีเรื่องสนุกมากมายรออยู่เบื้องหน้า แต่เขาก็เติบโตมาในหมู่บ้านหูซาน ทั้งยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กของเขามานานจนเคยชิน เมื่อคิดว่าต้องจากมันไป ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ทว่าเมื่อได้ยินว่ามารดาของเขาจะกลับมาที่นี่ เด็กชายก็พยักหน้ารับอย่างดีใจ ข้าจะไปกับท่านแม่ทุกที่ แม้เขาจะรักบ้านหลังนี้มากแค่ไหน แต่คนที่เขารักมากที่สุดก็คือมารดาของเขา เด็กชายกอดมารดาเอาไว้ด้วยความรู้สึกหวงแหน โอ้ ดูสิว่านี่คือลูกของใคร เหตุใดเขาถึงได้เป็นเด็กดีเช่นนี้ เว่ยอันฉีเอ่ยชมบุตรชายด้วยความยินดี ใบหน้าของเด็กชายมีสีแดงเรื่อ แม้กระทั่งหู ตรงส่วนนี้เขาเหมือนกับลู่เหอผู้เป็นบิดา ชายหนุ่มที่มักวางท่าเคร่งขรึมอยู่เสมอ ทว่าเมื่อรู้สึกเขินอาย หูของเขาจะแดงทันที เมื่อเห็นว่าเนื้อเรื่องดำเนินไปตามที่ต้องการ ไปหูก็หลับตาอย่างเกียจคร้าน เขาใช้พลังงานมากเกินไปสำหรับเมื่อคืน แม้ว่าพลังงานที่สะสมไว้จะไม่ได้หมดไป แต่เขาก็ต้องการจะพักผ่อนให้มากขึ้นอีกนิด เพื่อสะสมพลังงานครั้งใหม่สำหรับการตามหาเห็ดหลินจือที่ว่า บางทีก็อดคิดไม่ได้ว่าชะตากรรมของพวกนางช่างเหมือนในนิยาย แม้แต่ภูเขาหลังบ้านก็สามารถพบโสมและเห็ดหลินจือที่หายากได้ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะเขาได้กลิ่นเห็ดหลินจือ การเดินทางเข้าเมืองหลวงครั้งนี้อาจยากลำบากมากขึ้น หรือไม่เขาอาจต้องมองหาโสมอายุน้อยกว่า100 ปี ที่มีคุณภาพลดลงมากทีเดียว เขาหยุดคิดเรื่องพวกนั้น และใช้เวลาสะสมพลังงานอย่างเกียจคร้าน ปีนี้หิมะตกต่อเนื่องยาวนานหลายวัน หิมะด้านนอกสูงท่วมหัว ทุกวันเว่ยอันฉีต้องออกไปตักหิมะให้พ้นจากทางเดิน ไม่อย่างนั้นพวกนางจะจมอยู่ในกองหิมะสีขาวแน่นอน พวกนางไม่อาจขึ้นเขาได้จนกว่าหิมะจะน้อยลงกว่านี้ หลังจากผ่านไป1 เดือน หิมะก็เริ่มน้อยลง พวกนางผ่านวันที่หนาวที่สุดไปแล้ว เว่ยอันฉีถือโอกาสนี้ขึ้นเขาอีกครั้ง ด้วยข้ออ้างเรื่องต้องเก็บฟืนมาเพิ่มเติม ชาวบ้านหลายคนก็เริ่มออกไปหาฟืนเช่นกัน เพราะครั้งนี้อันตรายเกินไป นางจึงไม่ได้พาบุตรชายมาด้วย มีเพียงเสี่ยวไปที่นอนอยู่ในตะกร้าด้านหลังเท่านั้น หญิงสาวทักทายเพื่อนบ้านหลายคนที่ออกมาตัดฟืน นางเลือกต้นไม้เล็กๆ และกิ่งไม้ที่หล่นตามพื้น จากนั้นค่อยเดินออกไปจากกลุ่มคน จนกระทั่งมองไม่เห็นพวกเขาอีกต่อไป เสี่ยวไปปีนออกมาจากตะกร้าด้านหลังของนาง ขึ้นมานั่งอยู่บนศีรษะ เขาใช้จมูกหาของมีค่าอีกครั้ง เพราะมีหิมะและอากาศหนาวเย็นมาก นอกจากสุนัขป่าที่ออกหากินในเวลากลางคืน สัตว์อันตรายอื่นๆล้วนเก็บตัวเพื่อจำศีล เว่ยอันฉีจึงพาเสี่ยวไปเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผ่านพื้นที่ที่พวกเขาเคยเจอศพครั้งก่อน ถึงตอนนี้เขาก็สามารถบอกทิศทางที่แน่นอนได้แล้ว เว่ยอันฉีเดินไปตามทาง จนกระทั่งในที่สุดนางก็รู้ว่าเหตุใดผู้คนจึงไม่พบมัน เห็ดหลินจือสีแดงขนาดสองฝ่ามือนั้นดูใหญ่มากจริงๆ มันซ่อนตัวอยู่ระหว่างโขดหินที่ด้านบนปกคลุมด้วยเถาวัลย์และซากไม้ที่ยืนต้นตาย นางเอื้อมมือไปตัดมันออกจากท่อนไม้อย่างแผ่วเบา ยังมีเห็ดหลินจืออีกสองสามดอกที่มีขนาดเท่าฝ่ามือและเล็กกว่าฝ่ามือของนาง หญิงสาวตัดดอกที่มีขนาดเท่าฝ่ามือและทิ้งดอกที่เล็กกว่าเอาไว้ให้มันเจริญเติบโตต่อไป หากภายหน้ามีคนค้นพบก็นับว่าเป็นโชคชะตาของพวกเขา นางมองดูเห็ดหลินจือในมือตนก่อนจะห่อด้วยผ้าบางแล้ววางลงในตะกร้าอย่างเบามือ จากนั้นก็ครอบทับด้วยชามดินเผาเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่ถูกสิ่งอื่นกดทับ ตอนนี้นางมีเงินพอสำหรับการเดินทางไปยังเมืองหลวงแล้ว ความคิดของเว่ยอันฉีถูกรบกวนจากเรื่องราวมากมายก่อนหน้านี้ เมื่อได้เห็ดหลินจือมา ดูเหมือนว่าในที่สุดนางก็สามารถผ่อนคลายจากเรื่องราวเหล่านั้นได้ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สุดท้ายหากไม่เป็นดั่งหวัง นางก็แค่กลับมาที่หมู่บ้านหูซานอีกครั้ง ที่สำคัญคือสามารถมอบอนาคตที่ดีให้ลู่หมิงได้ พวกนางตกลงเรื่องนี้กัน แม้แต่เห็ดหลินจือก็ต้องเก็บไปขายในเมือง เพราะที่นั่นอาจให้ราคาดีกว่า ขอเพียงสามารถเช่าบ้านหรือร้านขนาดเล็กได้ ก็นับว่าดีมากแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้หิมะหยุดตก เมื่อการเดินทางข้ามเมืองสะดวกสบายขึ้น หญิงสาวก็พร้อมที่จะออกเดินทางทันที การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ถูกมองผ่านสายตาของไปหู เขารู้ว่าเรื่องนี้ออกจะรวดเร็วเกินไป แต่บางอย่างก็บอกว่าที่เมืองหลวงนั้นมีบางสิ่งรอคอยพวกนางอยู่ บางอย่างที่แม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ บางทีอาจเป็นเพียงแค่ความคิดเชื่อมโยงกับนิยายที่เคยอ่าน และเรื่องราวทุกอย่างมักกระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวงเท่านั้น เพียงแต่เวลานั้นยังมาไม่ถึง เขาก็จะไม่คิดมากจนเกินไป ช่วงเวลานี้ร่างกายของเขาเริ่มกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง เนื่องจากการวางแผนของเว่ยอันฉี ในช่วงเวลาที่หนาวเหน็บ พวกเขาก็เก็บตัวอยู่ในบ้าน แต่ยังมีอาหารที่ดีให้กิน ทั้งเนื้อและปลา รวมถึงข้าวสารไม่เคยขาด ร่างกายของลู่หมิงและไปหูก็ค่อยๆกลมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะขณะที่อยู่ในร่างแมว เขาไม่ได้ใช้พลังงานมากนัก ทำเพียงนั่งนั่งนอนนอนให้ลู่หมิงลูบขนของเขาเล่น รอให้เวลาผ่านไปวันวันหนึ่ง ฤดูหนาวปีนี้มาไวและจากไปอย่างเชื่องช้า ตอนที่การสัญจรกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ก็เป็นช่วงเวลาหลังจากนั้นอีก2 เดือน เว่ยอันฉีแจ้งหัวหน้าหมู่บ้าน เรื่องที่นางจะออกเดินทาง และขอให้เขาช่วยดูแลบ้านสกุลเว่ยให้ด้วย สินน้ำใจที่นางมอบให้เป็นสุราชั้นดีจากในเมือง หัวหน้าหมู่บ้านสอบถามอย่างห่วงใย หญิงสาวไม่กล้าบอกเขาว่านางเอาเงินมาจากไหน เพื่อจะไปตั้งรกรากในเมืองหลวง จึงกล่าวแก้ตัวไป ข้าจำได้ว่าลู่เหอมีญาติอยู่ในเมืองหลวง แม้ว่าจะมีเบาะแสเพียงเล็กน้อย แต่ข้าก็คิดว่าจะไปตามหาญาติของเขาที่นั่น ข้าอยากให้ลู่หมิงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ นางกล่าวอย่างสุภาพและจริงใจ หัวหน้าหมู่บ้านพยักหน้ารับฟังด้วยท่าทีเห็นใจ เขาเองก็คิดเรื่องนี้มาโดยตลอด ลู่เหอเป็นคนนอกที่เข้ามาในหมู่บ้าน แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อย แต่ก็อ่านออกเขียนได้ นับว่าเป็นคนที่มีความรู้มากคนหนึ่ง ดังนั้นฐานะของครอบครัวคงไม่ย่ำแย่เกินไป หลายปีที่ผ่านมาเว่ยอันฉีกับบุตรชายมีชีวิตอย่างยากลำบาก ตอนนี้เมื่อบุตรชายเติบโตขึ้น คิดว่าต้องให้เดินทางไปเมืองหลวง เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุน อย่าห่วงไป พวกเราจะช่วยกันดูแลบ้านของเจ้าให้ เจ้าค่ะ นางยิ้มรับอย่างยินดี หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนบ้านหลายคนก็ได้รับคำร่ำลาเช่นเดียวกัน เรื่องที่นางกับบุตรชายจะเดินทางไปเมืองหลวงกระจายไปทั่ว หลายคนเข้าใจเรื่องนี้ดี ก่อนหน้านี้เพราะฐานะยากจน การไปเมืองหลวงเป็นเหมือนความฝัน ตอนนี้นางพอมีเงินจากการค้าขาย จะตัดสินใจเดินทางไปบ้านของสามีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หลายคนยินดีแต่อีกหลายคนริษยา ทว่าพวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไร นอกจากมองคนในบ้านสกุลเว่ยเก็บข้าวของ อาหารแห้งที่เคยเก็บเอาไว้ ยกเว้นส่วนที่จะนำติดตัวไป ที่เหลือนางก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านที่สนิทสนมใกล้ชิดกัน หนึ่งในนั้นคือบ้านสกุลฟานที่ขายน้ำนมวัวให้นาง ฝ่ายนั้นเป็นหญิงชรา นางรู้จักอีกฝ่ายมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิต หญิงชราแซ่ฟานประทับใจในไมตรีของเว่ยอันฉี จึงจับมือหญิงสาวเอาไว้ ไม่เก็บเอาไว้เองเล่า เกิดอะไรขึ้นก็ยังมีอาหารกิน ข้ามีอาหารมากพอแล้วเจ้าค่ะ ท่านยายเก็บเอาไว้เถิด หญิงสาวยัดเนื้อแห้งใส่มือหญิงชราอีกครั้ง ข้าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกครั้งตอนไหน ข้าอยากให้ท่านยายรักษาสุขภาพให้ดีนะเจ้าคะ เฮ้อ หญิงชราถอนหายใจ เจ้าคิดจะไปตามหาครอบครัวของลู่เหอเช่นนั้นหรือ เมืองหลวงกว้างใหญ่ เจ้าคิดว่าจะพบพวกเขาได้จริงหรือ ข้าไม่อยากจะทำให้เจ้าหมดหวังหรอกนะ แต่เมืองหลวงมิใช่สถานที่ที่พวกเราคุ้นเคย ที่นั่นมีผู้คนมากมาย หากหาไม่พบจะทำอย่างไร หรือพบแล้วแต่พวกเขาไม่ต้อนรับเจ้ากับลู่หมิงจะทำอย่างไร คำถามนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย เว่ยอันฉียิ้มรับ เรื่องที่จะตามหาครอบครัวของลู่เหอนั้น เป็นเพียงสิ่งที่คิดว่าจะทำ แต่สุดท้ายไม่ว่าพบหรือไม่ก็ไม่เป็นไร เพียงแค่ใช้มันเป็นข้ออ้างหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ หากพบกันก็นับเป็นวาสนา หากไม่พบ ข้าก็จะหาทางทำงานหาเงินที่นั่น หรือไม่เลวร้ายที่สุดก็แค่กลับมาที่หมู่บ้าน หญิงชราถอนหายใจอีกครั้ง บีบมือของเว่ยอันฉีเอาไว้ เอาล่ะ ในฐานะคนชรา ข้าทำได้แค่เป็นห่วงเท่านั้น อยู่ที่นี่ก็มีแต่จะยากลำบาก เจ้าไปหาอนาคตของเจ้าเถิด จำเอาไว้ว่าต่อให้เจ้าไม่พบครอบครัวของลู่เหอ เจ้าก็สามารถเริ่มใหม่ได้เช่นกัน วาจานี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก เว่ยอันฉีเข้าใจเจตนาของหญิงชรา และรับรู้ในความหวังดีนั้น ความจริงเมื่อลู่หมิงอายุได้2 ขวบ เคยมีคนพูดแบบนี้กับนางเช่นกัน นางเป็นหญิงสาวที่อายุยังน้อย ยังมีอนาคตรออยู่ภายหน้า สามารถแต่งงานใหม่ได้ ไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ แม้ว่านางไม่ใช่บุตรสาวคนมีฐานะ แต่ก็เป็นหญิงงามคนหนึ่งของหมู่บ้าน นางขยัน มีความรู้เรื่องสมุนไพรและการล่าสัตว์ แม้การมีลูกจะเป็นภาระยิ่งใหญ่ แต่ชายหนุ่มหลายคนยินดีที่จะเลี้ยงดูลู่หมิง หากว่านางตกลง พวกเขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองว่าเด็กชายเป็นตัวนำโชคร้ายอย่างไร เพียงแต่สำหรับเว่ยอันฉี เพราะความรักที่มีต่อบุตรชาย นางจึงไม่คิดที่จะหาบิดาใหม่ให้เขา คงไม่มีใครเต็มใจจะรักบุตรที่ไม่ได้เกิดจากตัวเองอยู่แล้วมิใช่หรือ ต่อให้มีบุรุษสักคนยินดียอมรับจากหัวใจของเขา และรักลู่หมิงด้วยใจจริง นางก็ไม่เคยคิดจะมีสามีใหม่ เว่ยอันฉีรู้ว่าตัวเองค่อนข้างยึดติดและโง่เขลา แต่ในเวลานี้นางยังไม่อาจเปิดใจยอมรับใครได้ หญิงสาวรู้ว่าการแต่งงานที่ไร้ความรัก มีแต่จะนำความทุกข์ทรมานมาสู่ทั้งสองฝ่าย การที่นางอยู่ตัวคนเดียวจึงดีกว่า และในเวลานี้นางก็สามารถเลี้ยงดูบุตรชายได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งพาบุรุษคนใด
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ